นิยายเสียง เรื่อง เล่ห์รักนายหัว ตอนที่ 40 ห้องเล็ก เสียงสโรชายังสวดมนต์อยู่เลย แม่คุณจะสวดกี่บทกันนี่ ชั่วโมงกว่าที่เขานั่งทำงานอยู่ที่ห้องรับแขก จนเขาไปอาบน้ำที่ห้องของตัวเองเสร็จแล้ว ก็ยังไม่เห็นเธอออกมา เขาเดินไปดูสโรชาที่ห้องของเธอ หญิงสาวใส่เสื้อยืดสีขาว กางเกงนอน นั่งพนมมือสวดมนต์อยู่บนเตียง มีหนังสือสวดมนต์วางอยู่บนหมอนสีขาว เขานั่งลงที่เก้าอี้ใกล้โต๊ะเขียนแบบของเธอ คนสวดมนต์ไม่ทันได้สังเกตว่าเขาเข้ามาในห้อง คงตั้งใจสวดมาก ไม่ถึง5 นาที สโรชาก็สวดมนต์เสร็จ เธอก้มกราบที่หมอน เอ้า พี่เข้ม มายังไงคะ มาตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ บัวไม่ได้ยินเสียงเลย หญิงสาวลงจากเตียง เงยหน้ามาเจอเขา เอาหนังสือสวดมนต์ไปวางไว้ที่โต๊ะเครื่องแป้ง บัวขอไปกรวดน้ำก่อนนะคะ หอมจัง เขาพูดขึ้นเบาๆ เมื่อหญิงสาวเดินผ่านหน้าไป เขามองตามหลังสโรชาไปจนลับตา อย่าบอกนะ ว่าต่อไปต้องนั่งสมาธิอีก เขาพึมพำคนเดียว ไม่นานสโรชาก็เดินกลับมาพร้อมขวดน้ำเปล่า พี่เข้มยังไม่ไปนอนเหรอคะ มีอะไรไหม เธอถามเขา เพราะเห็นว่าเกือบ3 ทุ่มแล้วเขายังไม่กลับห้องของตัวเอง ทำไมถามพี่ว่าไม่ไปนอน หมายความว่ายังไงครับน้องบัว ชายหนุ่มเดินไปนั่งที่เตียง น้องบัวยังไม่นอน พี่ก็ยังไม่นอนครับ แล้วน้องบัวจะนั่งสมาธิต่อไหม เชิญเลยนะ เดี๋ยวพี่จะนอนเงียบๆ จะไม่กวนเลย เขารู้ว่าสโรชาจะให้เขากลับไปนอนที่ห้อง เพราะเขาหายป่วยแล้ว จะให้ไปนอนคนเดียวได้ยังไง นอนด้วยกันมาตั้งหลายคืน เขาชินแล้ว ชายหนุ่มขยับตัวเข้าไปนอน ชิดผนัง มือเขาตบลงบนที่นอนข้างๆ เพื่อให้หญิงสาวขึ้นมานั่งสมาธิบนเตียง เอ้า น้องบัว ขึ้นมาสิครับ เขาเห็นสโรชายืนอยู่ปลายเตียง พี่ไม่กวนจริงๆ เขาแกล้งทำให้รู้ไม่ชี้ นอนหันหลังให้หญิงสาว พร้อมดึงผ้าห่มมาห่มทั้งตัว น้องบัวปิดไฟด้วยนะครับ นั่งสมาธิเสร็จแล้วจะได้นอนเลย แสงไฟจากข้างตึกนู่นก็สว่างพอ เขาพูดแล้วก็หลับตายิ้ม ดูสิว่าเธอจะทำยังไง พี่เข้มคะ บัวสวดมนต์อย่างเดียว กรวดน้ำแล้วไม่นั่งสมาธิค่ะ เขาหันหน้ากลับมา งั้นก็นอนได้แล้วนะครับวันนี้เหนื่อยมาทั้งวัน พักผ่อนเถอะนะน้องบัว พี่เข้มคะ พี่เข้ม เขายังนิ่งสโรชายื่นมือไปดึงผ้าห่มที่คลุมตัวเขาออก อุ๊ย พี่เข้มจะทำอะไรคะปล่อยก่อนค่ะ อัคราดึงมือเรียวนั้นเข้าไปหาตัวเขา ทำให้สโรชาล้มลงไปนอนอยู่บนตัวเขา ที่มีเพียงผ้าห่มขวางอยู่เท่านั้น พี่เข้มเล่นอะไรคะไม่เอาค่ะ พี่เข้มหายป่วยแล้วต้องกลับไปนอนที่ห้องของตัวเองนะคะ ปล่อยก่อนค่ะบัวอึดอัด เธอบอกกับเขาเมื่อเขากอดรั้งร่างบางนั้นไว้แนบอก ปล่อยแล้วจะให้พี่นอนที่นี่ไหม ถ้าไม่ให้นอนพี่ก็จะกอดแบบนี้ไม่ปล่อยเลย กอดให้แน่นกว่าเดิมด้วย แต่ถ้าให้พี่นอนที่นี่พี่จะนอนเฉยๆ เขาพูดพร้อมรัดร่างบางนั้นแน่นกว่าเดิมอีกว่าไงครับน้องบัว หรือ ถ้าไม่ให้พี่นอนที่นี่น้องบัวก็ต้องไปนอนห้องพี่ ถ้านอนด้วยกันพี่จะไม่ทำอะไรนอนเฉยๆนะครับ เขาพูด แล้วก็ยิ่งรัดร่างเธอแน่นกว่าเดิมอีก ก็ได้ค่ะนอนก็ได้แต่ตอนนี้ปล่อยบัวก่อนค่ะบัวหายใจไม่ออก แน่นะครับถ้าพี่ปล่อยแล้วห้ามกลับคำนะ ตอบพี่ก่อนให้พี่นอนที่นี่หรือจะไปนอนที่ห้องพี่ ที่นี่เตียงเล็กห้องพี่เตียงใหญ่ นอนที่นี่น้องบัวได้ทำงาน แต่ถ้าไปนอนห้องพี่น้องบัวจะไม่ได้ทำงาน นอนห้องไหนดีครับ หรือจะย้ายโต๊ะเขียนแบบไปห้องพี่ แต่ถ้าย้ายขอเป็นพรุ่งนี้นะ วันนี้พี่ง่วงแล้ว แน่ค่ะปล่อยบัวเถอะบัวไม่ไหวแล้วง่วงแล้วเหมือนกัน หญิงสาวดิ้นคลุกคลักอยู่ในอ้อมแขนเขา น่ารักที่สุดเขาค่อยๆปล่อยแขนจากร่างบางนั้น หญิงสาวรีบลุกขึ้นจัดเสื้อผมเผ้าให้เรียบร้อย ถอยไปนั่งสุดเตียง พี่เข้มคะ ต้องเป็นแบบนี้อีกนานไหมมาคุยกันดีๆนะคะ พี่เข้มสบายดีแล้วดูแลตัวเองได้แล้ว ช่วงนี้บัวต้องทำงานเยอะนะคะ กลางคืนอาจกวนพี่เข้ม เธออธิบายให้เขาฟัง ก็ไม่เป็นไรนี่ครับ น้องบัวก็ทำงานไปพี่ก็นอนไม่ยากเลย มีอีกเรื่องนะครับ พรุ่งนี้น้องบัวไปสวดมนต์ในห้องพระของพี่ได้เลย ตอนเช้าเราไปทำความสะอาดกัน พี่ก็ไม่ค่อยมีเวลาเลยเห็นน้องบัวสวดมนต์พี่นึกขึ้นมาได้ แล้วก็เดี๋ยวเราย้ายโต๊ะเขียนแบบไปที่ห้องพี่เลย ห้องนี้มันเล็กเกินไป น้องบัวจะได้มีโต๊ะนั่งทำงาน ไม่ต้องวางโน้ตบุ๊ก ที่โต๊ะเครื่องแป้ง ห้องน้ำก็แคบสำหรับพี่ ตู้เสื้อผ้าก็เล็ก แค่ของน้องบัวก็เต็มแล้ว ถ้าพี่ย้ายมาแทบจะไม่มีที่ใส่เสื้อผ้าของน้องบัวก็เพิ่มขึ้นหลายชุด ห้องพี่ตู้เสื้อผ้ายังว่าง ห้องน้ำก็กว้าง ตู้เย็นก็มี น้องบัวจะได้ไม่ต้องคอยเดินออกไปเอาน้ำมาดื่มในห้องเวลาทำงาน ห้องนี้เป็นห้องรับแขก น้องบัวไม่ใช่แขกของพี่ เขาพูดพร้อมขยับมาหาสโรชา พี่จริงจัง ฟังพี่ดีๆนะครับ เขาจับไหล่สโรชาให้หันหน้ามาหาเขา น้องบัว ฟังพี่อยู่หรือเปล่า เขาถามเมื่อเห็นหญิงสาวนั่งนิ่ง มองเขาตาแป๋ว ฟังค่ะ บัวกำลังฟัง นอนเถอะครับ คืนนี้อย่านั่งสมาธิเลย พรุ่งนี้ค่อยนั่ง พี่เข้มจะนอนที่ห้องนี้จริงๆเหรอคะ เธอถามเขาเพื่อความแน่ใจอีกครั้ง พี่เข้มหายป่วยแล้วนะคะ แน่สิครับ พี่ไม่นอนคนเดียวหรอก เหงาจะตาย นอนด้วยกันมาตั้งหลายคืน แล้วอยู่ๆจะมาไล่พี่ให้ไปนอนห้องนู้น พี่ไม่ยอมนะ ถ้าไปก็ต้องไปด้วยกัน ถึงไม่ป่วย เราก็ต้องนอนด้วยกัน พี่ตั้งใจไว้แล้วว่า ต่อไปนี้ พี่จะนอนกับน้องบัว แม่รู้ล่ะ น้องบัวต้องรับผิดชอบชีวิตพี่ จะมาดูแลให้พี่ติดใจ แล้วจะทิ้งพี่ให้อยู่คนเดียว พี่ไม่ยอมนะครับ บอกไว้เลย 5 ทุ่มแล้วมานอนเถอะ พี่จะนอนด้านนอกเอง น้องบัว เข้าไปนอนด้านในนะครับ สโรชายังไม่ขยับตัว อะไรของเขานี่ จะให้มานอนด้วยกันได้ยังไง ที่เธอยอมนอนเตียงเดียวกับเขา เพราะเขาป่วย จะทำยังไงดี ดูท่าทางเขาจะไม่ยอมไปนอนห้องเขาเลย สรุปว่ายังไงเขาก็จะนอนห้องเดียวกับเธอ ดื้อจริงๆ หญิงสาวบ่นเขาเบาๆ น้องบัว มาเถอะ พี่ง่วงแล้ว อย่าเพิ่งคิดอะไรตอนนี้เลยครับ พี่สัญญาว่าจะไม่ทำอะไร นอนเฉยๆนะครับ พี่ง่วงแล้ว ขอนอนก่อนนะ พูดจบเขาก็ขยับตัวไปชิดผนัง ล้มตัวลงนอนหันหลัง ดึงผ้ามาห่ม ฝันดีนะครับ อัครานอนยิ้ม เขาได้ยินเสียงถอนหายใจเบาๆ สักพัก คนบ่นก็ค่อยๆเอาหมอนข้างมาวางตรงกลาง และล้มตัวลงนอนริมเตียงอีกฝั่ง หันหลังให้เขา ว้าย พี่เข้ม จะทำอะไรคะ หญิงสาวตกใจ เธอกำลังจะเคลิ้มหลับ อยู่ๆเขาก็มาคว้าตัวเธอเข้าไปกอดไว้ในอ้อมแขน พี่เข้มเป็นอะไรคะ บัวกำลังจะหลับค่ะ เธอหายใจแรง ตกใจที่อยู่ๆก็โดนเขาอุ้มมานอนใกล้ๆ ก็พี่กลัวว่าน้องบัวจะตกเตียงนี่ครับ นอนซะหมิ่นขนาดนั้น หรือพี่ตาลาย เห็นน้องบัวกำลังจะหล่นลงไปข้างล่าง นี่ดีนะ ที่พี่คว้าตัวน้องบัวไว้ทัน พี่ใจหายหมดเลย เขาค่อยๆ วางคนในอ้อมแขน ลงตรงที่เขานอน น้องบัวนอนข้างในดีกว่านะครับ เดี๋ยวเผลอตกลงไป พี่นอนข้างนอกเอง แล้วเขาก็ล้มตัวลงนอน นอนเถอะครับ พี่สบายใจแล้ว แล้วเขาก็หลับตานิ่งเงียบไป หญิงสาวนั่งมองหน้าเขานิ่งสักพัก จนเห็นเขาหายใจแรงเป็นระยะ เขาน่าจะหลับแล้วจริงๆ เธอจึงล้มตัวลงนอนบ้าง ไม่นานหญิงสาวก็หลับไป เสียงฟ้าร้องดังมาก ภาคใต้นี่ เวลาฝนตกก็ตกตลอด ฟ้าแรงฝนแรง แถมตกนาน อัครานอนตะแคงหันหน้าไปทางสโรชา คนอะไรหลับง่ายจัง อยากกอดก็อยาก แต่เขากลัวว่าถ้าเขากอดเธอแล้ว เขาจะหยุดตัวเองไม่ได้ และถ้าเป็นแบบนั้น เขาก็อาจจะไม่ได้นอนเตียงเดียวกับเธอ เอาเถอะ เขาจะให้เวลาคืนนี้อีกคืนเดียว พรุ่งนี้เขาจะทำตามใจตัวเอง เขารู้ว่าหญิงสาวก็คงไม่ว่าหรอก อยากจะไปจดทะเบียนสมรสพรุ่งนี้มะรืนนี้เหลือเกิน ยิ่งคิดก็ยิ่งร้อนใจ แต่ได้แค่นี้เขาก็มีความสุขมากแล้ว อัครานอนหลับหลับตื่นตื่น เพราะหัวใจมันว้าวุ่น อยากกอดคนนอนข้างๆเหลือเกิน ตีสองกว่าแล้ว นอนมองหลังคนข้างๆ เขาค่อยๆขยับตัวเข้าไปใกล้ๆ วางแขนโอบตัวเธอไว้ เขารู้ว่าหญิงสาวนอนขี้เซา นึกขอบคุณเสียงฝนเสียงฟ้าร้อง ที่ทำให้คนในอ้อมแขนเขาสะดุ้งตกใจ เขารีบขยับตัวให้ติดแผ่นหลังนุ่มนิ่มนั่น กอดให้แน่นกว่าเดิม หอมเหลือเกิน แก้มขาวเนียน ปากอิ่ม อิ่มจนเขาทนไม่ไหว อัคราค่อยๆจดปลายจมูกลงไปที่แก้มขาวนั้นเบาๆ ใจหนึ่งก็อยากปลุก ใจหนึ่งก็อยากให้เธอได้พักผ่อน เขาถอนจมูกออกมาจากแก้มเนียน พยายามข่มใจตัวเอง นอนกอดหญิงสาว นิ่งๆเข้าไว้ อัคราเผลอหลับไปนาน มารู้สึกตัวอีกทีเพราะร่างบางในอ้อมกอดเขาขยับตัว หญิงสาวนอนท่าตะแคงนั้นนานมาก เธอค่อยๆขยับตัวและพลิกหันหน้ามาหาเขา ขยับตัวนิดหน่อยและหลับต่อ ดูจากการหายใจ หลับลึกมาก อัคราสอดแขนไปรองศีรษะ ให้เธอ สโรชาขยับตัวนิดหน่อย ก็เข้ามาอยู่ในอ้อมแขนเขาทั้งสองข้าง เหมือนขยับได้ที่สบาย เธอก็หลับนิ่งอีกครั้ง แต่เขานี่สิ ใจเต้นโครมคราม นอนมองร่างสวยในอ้อมกอด เหมือนจะรู้ว่าอากาศเย็น เธอขยับซุกตัวเข้ามาใกล้เขา ที่มีเพียงผ้าห่มหนากั้นผืนเดียวเท่านั้น เขาพยายามข่มใจให้นิ่ง แล้วก็หลับไปอีกครั้งอย่างมีความสุข เสียงฝนข้างนอกเริ่มซา อัคราลืมตา นี่เขาเผลอหลับเป็นครั้งที่สอง ตี 5กว่าแล้ว คนในอ้อมแขนเขายังไม่ตื่นเลย เธอยังอยู่ในท่าเดิม